เป็นฮาพิเศษ
จบครับคิวยังไม่จบคนดูก็จบไปหมดแล้ว
เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กับน้อง ที เอ็ม นะฮะ
เยี่ยม
เอาพอเหอะ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเราเป็น jumper โอ้โจ
จัมเปอร์
จัมเปอร์มัน
ก่อน
ว้า
ได้ ไม่ใช่โดดอย่างงี้
Oh my goodness gracious!
โอ้ my god โอ้ระเบิดสกูตไปไปไป
เราจะวาร์ป
ดีดอะไร
วาร์ป
มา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 อยู่ด่านแล้ว
ไงมา
ไม่มี
ไม่
เอาสิเอาเอา
หาของพื้นที่
เราเป็น jumper ครับเราเป็น
รู้เลยว่าจะมา
jumper มันมาอีกแล้วโอ้
ตุ้ม
ตื้อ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 
เรา เข้าด่าน
เอาไปเอาไป
ที่เรา
เอาไปเอา
ไอ้จัมเปอร์เนี่ยมันใช่อันนี้เปล่าวะ จาก
โอ้ยโอ้
Oh my god!
จัมเปอร์เหรอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ
เดี๋ยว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 มันตียังไงมันตียังไง
โดด
ร้องไห้ เอาเอาเอา ไม่อยู่ไม่อยู่
อ๋อยังไงเนี่ย แหม
โอ้
มันแพ้พี่ ผมได้ตั้งสามสิบสองคะแนนแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วพี่อ่ะไม่ไหวแล้ว
เอาเอา
โบราณทำนี้คือครับ อีหลี
เริ่มตัดต่อเลยอ่ะมั่ง
ต้องตัดเด้
เอาสิเอาสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตัดต่อไว้ก่อน
โอ้ระเบิดระเบิดโอ้
เดี๋ยวไปลงประมาณวันที่สามสิบเอ็ดไม่ก็หนึ่งแล้วพี่จะว่างตัดต่อไหมเนี่ย
I didn't hear a fat lady.
เอาครับจบแล้วเราอ่ะ
อันนี้เกมจบคนไม่จบใช่ไหม
คนยังไม่จบ
จบเพราะเกมมันต่อไป เห็นไหมบอกแล้วพี่เล่นยังไงผมก็ชนะแค่
มีระเบิดอ่ะ
มันใช่
เดี๋ยวต้องไปเก็บระเบิดอ่ะ
ไม่พี่ก็เอาไปแลกในร้านค้า
อืม เพชรมีที่มีเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
ไหน
เออต้องเข้าไปร้าน
มั่ง
ทีพีแล้วนะทีพีแล้วนะ
นะ
แล้ว ทีพีแล้ว
เดี๋ยวไปร้านค้าแป๊บ
ทีบียังเล่น
เป็นไงวะ
อ้าว เฮ้ยไม่อยู่แล้วไปแล้ว เอานึกว่าจบแล้ว โอ้ไม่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 เราไม่ตกหลุมครับ
ด่านแค่นั้นไม่ใช่เหรอ
ไอรอนแมนฮะไอรอนแมน
เมื่อกี้เราเล่นแต่ด่านกลางกลับมาว่างั้น
โจรใต้กับแมวป่า
ได้กับไม่มา
พอเหอะ
ได้กับแมวป่า
โอ้ย
สัตว์ป่าหรือเปล่า
แมวป่ามันคออยู่ข้างบนน่ะ
สัตว์ป่าโดนใต้กับสัตว์ป่า สัตว์ป่านี่มันเหมารวมได้ยังไง
เอาสิเอาสิ
มาแล้ว
โจมตีระยะไกลเอาสิ
ตบตายเอาเฮ้ย
เอาสิ
โอ้ โอ้ย อะไรโอ้โอ้โห
พี่คิวนี่เตรียมตัวเข้าศรีธัญญาเลยปะ
มันมาแล้ว
เอาเฮ้ย
อืม
เอาเหยียบหัว
อืม
ตอนนี้เริ่ม
แต๊ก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 โอ้โอ้โอ้ระเบิดระเบิดโอ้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 
ทางไหนวะ กันแก๊สไอ้กันแก๊สนะครับ
แต๊กแต๊กแต๊ก
เรียกว่าเป็นหน่วย แผ่นทุบเดิมๆ
เดี๋ยวเราถอยหลังมานิดนึงโอ้
โจรของผมดีกว่า
โอ้ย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 
พี่เป็นคน
โอ้ยโอ้ย
แล้วตอนนี้พี่อัดอยู่เหรอ
อัดอยู่
จบไอ้เกมจบแต่คนยังไม่จบนะครับ
คนยังไม่จบ
แต่เวลาเยอะนะครับเวลามันเยอะ
เอ้ยใจร้ายว่ะ
ก็คือเราจะเล่นตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายตอนนี้สี่โมงสี่โมงเย็นแล้วเนี่ย กว่าจะได้อัดแล้วอัดคลิปสามสิบ เย่
ตัวเราไม่ต้อง
มาประจำการครับ หุยขี้โกงขี้โกงไปอยู่ทำไมตรงนั้น
ฮะ
หุย
พอเป็นแมวเหลือแต่หัวแล้วมันดูตลก
ดู
โอ้
ลอย ให้สวยผ่าน
ตายตายตายจบแล้วจบแล้วจบแล้วพอพอ
โอ้ พอได้แล้วทรมานคิวเกินไปแล้ว
พอก่อน ทรมาน เดี๋ยวพี่คิวจะเริ่มอาการหนักขึ้นเรื่อยๆเลย
ไม่ใช่อะไร
เห็นไหมป้าเลยเห็นไหม
โอเคเดี๋ยวเราพอดีกว่า